1 2 ครั้งที่ 3 1 2 ครั้งที่ 4 1 2 ครั้งที่ 5 1 2 ครั้งที่ 6 1 2 ครั้งที่ 7 1 2 ครั้งที่ 8 1 2 ครั้งที่ 9 1 2 ครั้งที่ 10 การบริหารด้วยแผ่นยางยืดในท่านั่งดึงเฉียง ท่าเตรียมพร้อม นั่งเก้าอี้ลำตัวตรง แยกเท้าระยะห่างกันเท่ากับช่วงไหล่ ใช้มือทั้งสองข้างพันแผ่นยางยืด โดยความยาวของแผ่นยางกว้างกว่าช่วงไหล่เล็กน้อย ชูแขนทั้งสองข้างขึ้น ค่อนมาทางด้านหน้า เหยียดแขนตึง วิธีปฏิบัติ ออกแรงดึงแผ่นยางลงด้วยแขนข้างซ้าย งอศอกเล็กน้อย หยุดค้างไว้ 2 วินาที 1 2 โดยแขนข้างขวายังเหยียดตรงอยู่กับที่ เสร็จแล้วค่อยๆผ่อนกลับสู่ท่าเริ่มต้น ขึ้นลงนับเป็น 1 ครั้ง ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ แล้วสลับมาปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ที่แขนข้างขวา ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำ พร้อมกับให้ท่านผู้ชมทดลองปฏิบัติตามข้างละ 5 ครั้ง เริ่มต้นแขนซ้าย เตรียมพร้อม 1 2 ครั้งที่ 1 1 2 ครั้งที่ 2 1 2 ครั้งที่ 3 1 2 ครั้งที่ 4 1 2 ครั้งที่ 5 แล้วสลับมาทำแขนข้างขวา เริ่มต้นนับ 1 2 ครั้งที่ 1 1 2 ครั้งที่ 2 1 2 ครั้งที่ 3 1 2 ครั้งที่ 4 1 2 ครั้งที่ 5 การบริหารด้วยขวดน้ำ ในท่านั่งดึงหลัง ท่าเตรียมพร้อม นั่งบนเก้าอี้ลำตัวตรง มือทั้งสองข้างถือขวดน้ำไว้ เท้าทั้งสองข้างแยกกันเล็กน้อย คอลำตัวและหลังอยู่ในแนวเดียวกัน เหยียดแขนตรงวางข้างลำตัว วิธีปฏิบัติ งอศอกพร้อมกับดึงแขนไปทางด้านหลังอย่างช้าๆ ลักษณะคล้ายการกระทุ้ง จนสุดมุมการเคลื่อนไหว หรือศอกเลยลำตัวทำให้สะบักทั้งสองข้างเคลื่อนเข้าหากัน หยุดค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆเหยียดแขนกลับสู่ท่าเริ่มต้น เข้าออกนับเป็น1ครั้ง ขณะบริหารไม่ควรเคลื่อนไหวลำตัว ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำพร้อมกับให้ท่านผู้ชมทดลองปฏิบัติตาม 10 ครั้ง เริ่มต้นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 10 การบริหารร่างกายส่วนที่ 5 การบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า จุดประสงค์ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า หรือเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้งอแขน การบริหารด้วยแผ่นยางยืดในท่านั่ง งอแขน ท่าเตรียมพร้อม นั่งบนเก้าอี้ลำตัวตรง พันแผ่นยางยืดกับมือทั้งสองข้าง เท้าทั้งสองชิดกัน ก้มลงสอดแผ่นยางยืดไว้ใต้ฝ่าเท้า ให้ตรงกับจุดกึ่งกลางของแผ่นยางยืดพอดี ตามองไปทางด้านหน้า เหยียดแขนตรง แนบกับด้านข้างลำตัว และหงายฝ่ามือมาทางด้านหน้า พันแผ่นยางอีกครั้งเพื่อให้ตึงเล็กน้อย โดยมือทั้งสองอยู่บริเวณด้านข้างของหัวเข่า วิธีปฏิบัติ งอแขน ออกแรงเพื่อดึงแผ่นยางยืดเข้าหาลำตัวและหัวไหล่ให้มากที่สุด หรือเท่าที่ทำได้ หยุดค้างไว้ 2 วินาที 1 2 แล้วค่อยๆเหยียดแขนกลับสู่ท่าเริ่มต้น ขึ้นลงนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ เวลาบริหารควรควบคุมลำตัวและหัวไหล่ให้หยุดอยู่นิ่ง ไม่โยกหรือขยับตลอดการปฏิบัติ ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำ พร้อมกับให้ท่านผู้ชมทดลองปฏิบัติตาม 10 ครั้ง เริ่มต้นนับ 1 2 ครั้งที่ 1 1 2 ครั้งที่ 2 1 2 ครั้งที่ 3 1 2 ครั้งที่ 4 1 2 ครั้งที่ 5 1 2 ครั้งที่ 6 1 2 ครั้งที่ 7 1 2 ครั้งที่ 8 1 2 ครั้งที่ 9 1 2 ครั้งที่ 10 การบริหารด้วยขวดน้ำในท่านั่งงอแขน ท่าเตรียมพร้อม นั่งบนเก้าอี้ลำตัวตรง มือทั้งสองข้างถือขวดน้ำไว้ เท้าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อย ตามองไปทางด้านหน้า เหยียดแขนตรง แนบกับลำตัว ลักษณะหงายฝ่ามือมาทางด้านหน้า วิธีปฏิบัติ งอศอกทั้งสองข้างเข้าหาลำตัวและหัวไหล่อย่างช้าๆ จนสุดมุมการเคลื่อนไหวหรือเท่าที่ทำได้ หยุดค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองข้าง กลับสู่ท่าเริ่มต้น ขึ้นลงนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ ควรควบคุมลำตัวและหัวไหล่ให้หยุดอยู่นิ่ง ไม่โยกหรือขยับตลอดการปฏิบัติ ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำพร้อมกับให้ท่านผู้ชมทดลองปฏิบัติตาม 10 ครั้ง เริ่มต้นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 10 การบริหารร่างกายส่วนที่ 6 การบริหารกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง จุดประสงค์เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง หรือเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อเหยียดแขน การบริหารด้วยแผ่นยางยืดในท่ายืน เหยียดศอก ท่าเตรียมพร้อม ยืนลำตัวตรง แยกเท้าระยะห่างเท่ากับช่วงไหล่ ใช้มือทั้งสองข้างจับและพันแผ่นยางยืด ให้ห่างกันระหว่างหนึ่งช่วงไหล่ ใช้มือข้างซ้ายแตะบริเวณหัวไหล่ด้านขวา แขนขวางอศอกชิดข้างลำตัว โดยมุมของศอกขวาประมาณ 90 องศา วิธีปฏิบัติ ออกแรงเหยียดศอกขวาลงมาข้างลำตัว จนแขนเหยียดตรง และศอกยังแนบชิดลำตัว หยุดค้างไว้ 2 วินาที 1 2 แล้วค่อยๆงอศอกกลับสู่ท่าเริ่มต้น ขึ้นลงนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ แล้วสลับมาปฏิบัติเช่นเดียวกันที่แขนข้างซ้าย ควรควบคุมลำตัวและหัวไหล่ให้หยุดอยู่นิ่ง ไม่โยกหรือขยับตลอดการปฏิบัติ และเวลาเหยียดแขนต้องอยู่ในแนวด้านข้างลำตัวเสมอ ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำพร้อมกับให้ท่านผู้ชมทดลองปฏิบัติตาม 10 ครั้ง เริ่มต้นนับ 1 2 ครั้งที่ 1 1 2 ครั้งที่ 2 1 2 ครั้งที่ 3 1 2 ครั้งที่ 4 1 2 ครั้งที่ 5 1 2 ครั้งที่ 6 1 2 ครั้งที่ 7 1 2 ครั้งที่ 8 1 2 ครั้งที่ 9 1 2 ครั้งที่ 10 แล้วสลับกลับมาทำด้านตรงข้าม เริ่มต้นนับ 1 2 ครั้งที่ 1 1 2 ครั้งที่ 2 1 2 ครั้งที่ 3 1 2 ครั้งที่ 4 1 2 ครั้งที่ 5 1 2 ครั้งที่ 6 1 2 ครั้งที่ 7 1 2 ครั้งที่ 8 1 2 ครั้งที่ 9 1 2 ครั้งที่ 10 การบริหารร่างกายส่วนที่ 7 การบริหารกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง จุดประสงค์ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกด้านข้าง การบริหารด้วยแผ่นยางยืด ท่ายืน กางขา ท่าเตรียมพร้อม พันแผ่นยางยืดไว้กับขาโต๊ะหรือขาเตียง ส่วนปลายของแผ่นยางอีกข้างหนึ่ง พันไว้กับข้อเท้าซ้าย ความยาวของแผ่นยางยืด วัดจากขาโต๊ะหรือขาเตียงถึงข้อเท้าซ้ายห่างกันประมาณ 2-3 คืบ โดยขึ้นอยู่กับความตึงของยางที่เหมาะสม เมื่อยืดแผ่นยางออกไปแล้ว ความยาวของแผ่นยางจะเป็น2เท่าของท่าเริ่มต้น หรือยืดออกเท่าที่ผู้สูงวัยทำได้ วิธีปฏิบัติ กระดกข้อเท้าซ้ายขึ้น พร้อมกับออกแรงกางขาซ้ายไปทางด้านข้างลำตัว เท่าที่จะสามารถทำได้ โดยให้ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า แล้วหยุดค้างไว้ 2 วินาที 1 2 แล้วค่อยๆหุบขากลับสู่ท่าเริ่มต้น เข้าออกนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ และสลับมาปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ที่ขาข้างขวา ขณะปฏิบัติควรควบคุมลำตัวให้หยุดอยู่นิ่งไม่โยกลำตัว ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำพร้อมกับให้ท่านผู้ชมทดลองปฏิบัติตาม 3 ครั้ง โดยให้เริ่มข้างซ้ายก่อน เริ่มต้นนับ 1 2 ครั้งที่ 1 1 2 ครั้งที่ 2 1 2 ครั้งที่ 3 การบริหารด้วยถุงทราย ท่านอน กางขา ท่าเตรียมพร้อม พันถุงทรายกับข้อเท้าทั้งสองข้าง นอนตะแคงซ้าย หนุนหมอน แขนขวาวางข้างลำตัว ส่วนมือซ้ายวางหนุนศีรษะไว้ งอสะโพกซ้ายมาทางด้านหน้าเล็กน้อย พร้อมกับงอเข่าซ้ายไปทางด้านหลัง เพื่อป้องกันลำตัวพลิกหงาย วิธีปฏิบัติ กางขาขวาขึ้นอย่างช้าๆเท่าที่ทำได้ โดยให้ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้า และหยุดค้างไว้ 10 วินาที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 หลังจากนั้นค่อยๆหุบขากลับสู่ท่าเริ่มต้น ขึ้นลงนับเป็น1ครั้ง ปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้ 10-15 ครั้ง หรือปฏิบัติเท่าที่ผู้สูงวัยสามารถทำได้ เสร็จแล้วสลับมาปฏิบัติเช่นเดียวกันนี้กับขาข้างซ้าย โดยให้นอนตะแคงขวา ต่อไปนี้จะสาธิตซ้ำให้ท่านได้ชม 3 ครั้ง เริ่มต้นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครั้งที่ 2 1 2 3 4 5